ผลงานของโกเล้ง นิยายชุดอาวุธทั้งเจ็ด ห่วงแสนรัก บทที่7เผชิญหน้าจอมทมิฬ ระเบียงนอกประตู แม้จุดโคมไฟ แต่ก็มืดมาก ประตูห้องสลักลวดลายดอกไม้ ดูไปวิจิตรงดงามและแข็งแรง คนคนหนึ่ง ยืนห้อยมืออยู่หน้าประตู สีหน้าเยือกเย็นคล้ายเหนื่อยหน่าย แต่มันยังยืนตัวตรง เบิ่งตากลมกว้าง ก้มศีรษะต่ำ ไม่ว่าใครก็ดูออก มันเป็นคนที่สัตย์ซื่อคนหนึ่ง หน้าห้องลับของหัวหน้าตึกฟ้าหอม กลับจัดคนสัตย์ซื่อและเหนื่อยหน่ายเช่นนี้ รักษาเพียงคนเดียว นับเป็นที่เหนือความคาดหมายของเซียวเซี่ยวเองนัก ตอนนี้เฮงทงเข้าห้องลับไปแล้ว เซียวเซี่ยวเองยืนพิงระเบียง รอคอยเฮงทง ขณะที่เฮงทงเปิดประตูเข้าไป เซียวเซี่ยวเองคล้ายเห็นเงาร่างอ่อนแอนร่างหนึ่ง สูดได้กลิ่นหอมของสุราเลิศรส หัวหน้าตึกฟ้าหอมเป็นคนลุ่มหลงงมงายในสุราและสตรีจริงๆ เสี่ยวเซี่ยวเองก็หัวร่อแล้ว วีรบุรุษผู้กล้านับแต่โบราณ มีสักกี่คนไม่โปรดปรานสุราเมรัย ไม่โปรดปรานนารี เพียงน่าเสียดายที่ผู้ลุ่มหลงงมงายในสุราและนารี มีอยู่กว่าครึ่งที่ไม่ใช่วีรบุรุษผู้กล้า คนสัตย์ซื่อที่เฝ้าประตูแม้ก้มศีรษะ แต่ใช้หางตาชำเลืองมองบุรุษสวมใส่เสื้อผ้ายับย่นผู้นี้ ท่าทีทั้งเกียจคร้านทั้งชมชอบยิ้มผู้นี้ เสี่ยวเซี่ยวเองพลางมองดูมัน ถามขึ้นว่า ท่านแซ่อะไรนะ คนสัตย์ซื่อที่เฝ้าประตูกล่าว ข้าพเจ้าแซ่กัว ชื่อกัวซิง อ๋อบ่าวรับใช้ของบ้านนี้ ล้วนใช้แซ่กัวตามผู้เป็นนายงั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว ที่นี่แสดงว่าจ้างแค่คนแซ่กัวเป็นคนรับใช้งั้นเหรอ ก็ไม่แน่ ถ้าท่านยอมเปลี่ยนแซ่ก็สามารถเป็นบ่าวรับใช้ของที่นี่ได้นะ คนสัตย์ซื่อผู้นี้ไม่เพียงตอบคำถามทุกคำถาม มีหนำซ้ำตอบอย่างละเอียด เสี่ยวเซี่ยวเองหัวร่อ เสี่ยวเซี่ยวเองชอบหัวร่อ ชอบยิ้ม ไม่ว่าเป็นเวลาที่สมควรยิ้มหรือไม่ เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มทั้งนั้น แม้ว่าเสี่ยวเซี่ยวเองยากไร้ปราศจากเงินทอง แต่ขณะที่มันยิ้มคล้ายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของแผ่นดิน กัวซิงก็บังเกิดความสนใจ ใครอยากรู้ต่อคนผู้นี้ ถามขึ้น แล้วท่านละแซ่อะไร ข้าแซ่เซียว เซียวเซี่ยวเอง ท่านมาหางานทำที่นี่งั้นเหรอ ก็เหมือนจะใช่นะ หรือว่าท่านจะยอมเปลี่ยนแซ่ด้วย เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มกล่าวขึ้น แต่ข้าพเจ้าไม่คิดจะเป็นบ่าวรับใช้ของที่นี่หรอกนะ แล้วท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ ได้ยินว่าตำแหน่งหัวหน้าสาขาทั้งสี่ของที่นี่ว่างลงกันหมดเลยเนี่ย กัวซิงหัวร่อแล้ว ถ้าหัวร่อของมันขบขันยิ่ง เนื่องเพราะมันไม่ค่อยหัวร่ออยู่เสมอ แต่มันรู้สึกว่าเสี่ยวเซี่ยวเองน่าตลกขบขันยิ่งกว่ามันซะอีก บุรุษหนุ่มผู้นี้พอเดินเข้ามาก็คิดจะดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขา คิดไม่ถึงเลยในโลกจะมีเรื่องตลกเช่นนี้ มันยังไม่หัวเราะออกเสียง หลังประตูก็บังเกิดเสียงหัวหน้าตึกฟ้าหอม กัวซิง กัวซิงขานรับ นายท่านบ่าวอยู่นี่ ให้คนข้างนอกเข้ามา ประตูเปิดแล้วเสี่ยวเซี่ยวเองผลักเปิดออก เฮงทงรายงานต่อหัวหน้าตึกฟ้าหอมอย่างไร หัวหน้าตึกฟ้าหอมเตรียมจัดการกับเสี่ยวเซี่ยวเองอย่างไร เสี่ยวเซี่ยวเองล้วนไม่สนใจ เสี่ยวเซี่ยวเองก็บังเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเปี่ยมล้น เสี่ยวเซี่ยวเองเชิดหน้า ยืดอก ก้าวเท้าเข้าไป แต่ไม่ทันก้าวข้ามประตูพลันกระซิบข้างหูกัวซิง ตอนนี้ข้าพเจ้าจะเข้าไป ตอนที่ข้าพเจ้าเดินออกมา ข้าพเจ้าจะต้องเป็นหัวหน้าสาขาของที่นี่ ดังนั้นทางที่ดี ท่านเริ่มนึกตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ว่าจะประจบสอพลอข้าพเจ้ายังไงดี ครั้งนี้กัวซิงไม่ได้หัวร่อ มันมองดูเซี่ยวเซี่ยวเองเดินเข้าห้องไป คล้ายมองดูคนบ้าคนหนึ่งเดินเข้าหลุมฝังศพที่มันขุดให้กับตัวเองก็ไม่ปาน เสื้อผ้าที่เสี่ยวเซี่ยวเองสวมใส่ ความจริงใหม่เอี่ยมละออ เนื้อผ้าดีเยี่ยม ตัดเย็บรัดรูป ฝีมือละเอียดปราณีต น่าเสียดายที่ตอนนี้แปรเปลี่ยนเป็นทั้งสกปรก ทั้งเหม็นคลุ้ง มีหนำซ้ำขาดวิ่นไปหลายแห่ง ในกระเป๋าเซียวเซี่ยวเองย่อมว่างเปล่า ว่างเปล่าราวกับเปลือกมะพร้าวที่ถูกสูบน้ำออกไปจนหมดสิ้น แต่ขณะที่เซียวเซี่ยวเองยืนอยู่เบื้องหน้าหัวหน้าตึกฟ้าหอม คล้ายแม่ทัพใหญ่ที่ออกศึกทั่วไปทั้ง10ทิศ และทำศึกประสบชัยกลับสู่มาตุภูมิ หัวหน้าตึกฟ้าหอมมองดูเซียวเซี่ยวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า มองดูอย่างพินิจพิเคราะห์พลันกล่าวขึ้น เสื้อผ้าของท่านชุดนี้ ราคาชุดละเท่าใด คำถามแรกของมันกลับถามเช่นนี้ นับเป็นที่คาดคิดไม่ถึงจริงๆ เสี่ยวเซี่ยวเองคล้ายไม่รู้สึกเหนือความคาดหมายตอบ ทั้งเนื้อผ้าตลอดจนค่าแรงตัดเย็บ ทั้งสิ้นก็50ตำลึงอะนะ เหมือนจะแพงเกินไปนะเสื้อผ้าชุดนี้ ก็ข้าพเจ้าเป็นคนใช้เงินมือเติบตลอดมานี่นะ ท่านรู้หรือเปล่าเงิน50ตำลึงสามารถทำให้ครอบครัวที่มีจำนวน8คนใช้จ่ายอย่างสุขสบายตั้ง 2-3 เดือนเนี่ย ไม่รู้ ท่านไม่รู้งั้นเหรอ ก็ข้าพเจ้าไม่เคยตวงน้ำมันไม่เคยซื้อน้ำมันไม่เคยจ่ายตลาดไม่เคยซื้อข้าวสารมาก่อนเลยนี่ หัวหน้าตึกฟ้าหอมถามอีก แล้วเสื้อผ้าของท่านชุดนี้สวมใส่นานเท่าใด3 วัน หัวหน้าตึกฟ้าหอมมองดูคราบสกปรกหยดสุราและรูขาดบนเสื้อผ้าของเซียวเซี่ยวเองกล่าวขึ้น คนที่สวมใส่เสื้อผ้าชนิดนี้ไม่ว่าเดินเหินไม่ว่าดื่มสุราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ ข้าพเจ้าไม่คิดจะสวมใส่เสื้อผ้าชนิดนี้ฉลองปีใหม่หรอกนะ และปกติเสื้อผ้าชุดหนึ่งท่านสวมใส่นานเท่าใด3 วัน เพียง3 วันเองเหรอ ไม่ว่าเสื้อผ้าอะไรข้าพเจ้าใส่แค่3 วัน ก็กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าว เสื้อผ้าสกปรกก็เอาไปซักล้างได้นี่ เสื้อผ้าที่ผ่านการซักล้างข้าพเจ้าคันน่ะไม่เคยใส่มาก่อนเลย กวยเง็กเนี้ยหัวร่อแล้ว เสี่ยวเซี่ยวเองก็หัวร่อสายตาของเสี่ยวเซี่ยวเองไม่เคยคลาดไปจากเรือนร่างงามสักครานของกวยเง็กเนี้ยมาก่อน หัวหน้าตึกฟ้าหอมคล้ายไม่ได้สังเกต ใบหน้าไม่เพียงปราศจากแววเดือดดาลดวงตากลับปรากฏรอยยิ้ม กล่าวว่า ปกติเดือนหนึ่งท่านใช้เงินมากน้อยแค่ไหน มีแค่ไหนก็ใช้ไปเท่านั้นเลย แล้วถ้าไม่มี ไม่มีก็ไปขอยืม ยืมไม่ได้ก็ขอติดเอาไว้อะ มีคนยอมให้ท่านยืมเงินด้วยเหรอ จะมากจะน้อยก็มีอยู่หลายคนน่ะ แล้วคนที่ท่านยืมเงินเป็นใคร เป็นคนยังไง เป็นสตรีทั้งนั้นเลย อ๋อเฒ่าแก่เนี้ยเหลาพยัคฆ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหม นางก็เป็นสตรีที่ใจกว้างนางหนึ่งนะ ยิ้มเล็กน้อยแต่หางตาชำเลืองกวยเง็กเนี้ยกล่าวขึ้น ข้าพเจ้านะชอบชอบเลยสตรีที่ใจกว้างเนี่ย หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าว นางไม่เพียงให้เงินท่านยืม มีหนำซ้ำสมรู้ร่วมคิดกับท่านหลอกลวงคนอื่น คนที่พวกเราเคยหลอกลวงมีไม่มากนะ แต่พวกท่านหลอกลวงเฮงทง มีหนำซ้ำขุดหลุมพรางอันแยบยลบีบบังคับให้มันถอดเกราะคุ้มกายออกมาให้ท่านใส่ และบีบบังคับให้มันนำท่านมาพบเรา เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย ท่านเหมือนจะรู้เรื่องไม่น้อยเลยนะเนี่ย ท่านคิดไม่ถึงสิ ว่าเฮงทงจะบอกเรื่องพวกนี้ให้เรารู้ เรื่องพวกนี้เป็นความจริงนะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เสียหน้ามากเลย หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าวเสียงเย็นชา ไม่ว่าเรื่องอะไรมันไม่เคยปิดบังเรามาก่อน ดังนั้นตอนนี้มันยังมีชีวิตอยู่ มีหนำซ้ำมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายเลยล่ะ ข้าพเจ้าดูออก ข้าพเจ้าเองก็อยากจะมีชีวิตสุขสบายอย่างมันเหมือนกันนะ ดังนั้นท่านเลยมาขอพบเรางั้นสิ ถูกต้องแล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมพลันหน้าเครียด ท่านไม่ได้มาหาโอกาสล้างแค้นใช่ไหม เสี่ยวเซี่ยวเองทอดถอนใจ คำถามที่ท่านถามข้าพเจ้า แต่ละคำถามถามได้แยบยลมากเลย ข้าพเจ้าความจริงเข้าใจว่า ท่านรู้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนยังไงแล้วซะอีก คนอย่างท่าน หรือไม่คิดจะล้างแค้นให้กับคนอื่น อย่างน้อยข้าพเจ้าก็จะไม่ทิ้งวันเวลาอันสุขสบาย กระโดดลงไปในกระทะทองแดงหรอกนะอย่าว่าแต่ข้าพเจ้าดูออกแต่แรก เฮงทงเป็นผู้ช่วยอันเข้มแข็งของท่าน ข้าพเจ้าถ้าคิดล้างแค้นจริงๆ ทำไมไม่ฆ่ามันก่อนเล่า หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าว ท่านสามารถฆ่ามันได้เหรอ เกราะคุ้มกายของมันอยู่กับตัวข้าพเจ้าแล้ว ถ้าข้าพเจ้าคิดฆ่ามันจริงๆ มันคงออกจากโลงไม่ได้หรอก เฮ้อ ท่านมั่นใจจริงๆเหรอ เสี่ยวเซี่ยวเองพลันลงมือ หยิบฉวยจอกสุราเบื้องหน้ามันมา คนทั้งหมดเพียงรู้สึกละลานตาวูบหนึ่ง จอกสุราก็วางลงบนโต๊ะดังเดิม แต่สุราในจอกแห้งเหือดไปหมดแล้ว สุราถูกถ่ายเข้าลำคอของเสี่ยวเซี่ยวเองแล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมเพ่งมองเสี่ยวเซี่ยวเองเขม็งนิ่ง ผงกศีรษะช้าๆกล่าวขึ้น ท่านลงมือได้ไม่ช้าเลย เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มเล็กน้อย ข้าพเจ้าก็ดื่มสุราไม่ช้าเลยใช่ไหม ดวงตาของหัวหน้าตึกฟ้าหอมปรากฏรอยยิ้มอีกครั้งกล่าวขึ้น แต่เรื่องที่ท่านทำได้รวดเร็วที่สุด ยังคงเป็นการเผาผลาญเงินทองสินะ ดังนั้นข้าพเจ้าก็เลยต้องมาไง ในโลกนี้มีสตรีใจกว้างไม่มากเท่าไหร่หรอกนะ ท่านคิดว่าเราจะจ่ายเงินให้ท่านใช้อย่างนั้นเหรอ เนื่องเพราะข้าพเจ้าคู่ควรไง ท่านก็ใจกว้างกว่าเจ้าสำนักห่วงคู่มากนัก อ่ะอ่ะอ่ะเด็กร้ายกาจสายตาไม่เลว เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มกล่าวขึ้น คนที่มักจะจ่ายเงินให้คนอื่น สายตาดูคนมักจะไม่เลวนักใช่ไหมล่ะ การหยิบยืมเงินนับเป็นศิลปศาสตร์แขนงหนึ่งจริงๆ สุดที่ทุกคนจะเรียนรู้ได้ เสียงหัวเราะของหัวหน้าตึกฟ้าหอมพลันชะงักกล่าวขึ้น ท่านลืมอะไรไปเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไร ท่านควรจะนำของขวัญมาให้เราสองสิ่งสิ เสี่ยวเซี่ยวเองหัวเราะอีกครั้ง <laughs> ท่านก็ลืมคำพูดหนึ่งเหมือนกัน คำพูดอะไรกัน ของขวัญพึงให้แล้วค่อยสนองตอบ ถ้าให้แล้วไม่สนองตอบไม่อาจนับเป็นของขวัญสิ หัวหน้าตึกฟ้าหอมเข้าใจในทันทีกล่าวขึ้น อ๋อ เรายังไม่ได้สนอง ดังนั้นของขวัญของท่านก็เลยยังไม่มาสินะ ท่านเป็นผู้ใหญ่เมื่อพบพานผู้เยาว์สมควรให้ของขวัญแรกพบสักชิ้นสิ แล้วท่านต้องการอะไร2 ปีมานี้ข้าพเจ้าติดหนี้ชาวบ้านไปทั่วเลยสัก 3-4 หมื่นตำลึงนี่แหละ ตกลง เราจะชำระหนี้ให้กับท่าน ถ้าชดใช้หนี้สินหมดแล้ว กระเป๋ายังว่างเปล่า โอ้ คงเป็นรสชาติที่ทนทานไม่ค่อยได้แล้วนะ ท่านยังต้องการอีกมากน้อยเท่าไหร่ น่าจะได้อีกสัก 4-5 หมื่นตำลึงอ่ะ ตอนเดินออกไปจะได้ดูมีหน้ามีตาหน่อยไง โอ้ ท่านนี่รู้จักเรียกร้องนัก บุรุษคนหนึ่งถ้าหากคิดจะมีหน้ามีตา มีเงินทองยังไม่พอนะ ยังไม่พองั้นเหรอ นอกจากเงินทองแล้วยังต้องมีอำนาจด้วย ท่านคิดเป็นข้าหลวงตรวจการ หรือว่าเป็นเสนาบดี ในสายตาของข้าพเจ้าต่อให้เป็น10ข้าหลวงตรวจการมณฑลก็ไม่เทียบเท่ากับหัวหน้าสาขาของตึกฟ้าหอมสักคนหรอกนะ โอ้ ท่านออกจะตั้งข้อเรียกร้องมากไปแล้วนะ ข้าพเจ้าพอดีรู้ว่าตำแหน่งหัวหน้าสาขาเนี่ยพอดีว่างลงเยอะเลยนี่ แล้วท่านยังรู้อะไรอีก ข้าพเจ้าแค่รู้ว่าคนคนหนึ่งหากไม่คิดมีหน้ามีตาจะไม่ทรยศตัวเองและหักหลังสหายเด็ดขาดเลย เอี่ยหลิงกับเฮงหยวยเป็นสหายของท่านสินะ เนื่องเพราะข้าพเจ้าเป็นสหายของพวกมัน แต่ท่านไม่ใช่ ข้าพเจ้าจึงสามารถจะหาพวกมันเจอ ตัดศีรษะของพวกมันมาเป็นของขวัญให้แก่ท่าน แต่ท่านนะ กระทั่งเส้นขนของพวกมันสักเส้นยังหาไม่เจอเลย เช่นเดียวกับที่เฮงทงเข้าใจว่าท่านยึดถือมันเป็นสหาย ก็เลยถูกท่านหลอกเข้าโลง จนเสียท่าให้กับท่านใช่ไหมล่ะ ไม่ผิดเลย ร้ายกาจ คำพูดที่ว่าบางครั้งสหายยังอันตรายกว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ข้าพเจ้าจำใส่ใจตลอดมาเลย หัวหน้าตึกฟ้าหอมเปล่งเสียงหัวเราะ พูดได้ดี พูดได้ดี อาศัยคำพูดประโยคนี้ ไม่เสียทีเป็นหัวหน้าสาขาของตึกฟ้าหอม แต่น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าตอนนี้ยังไม่ใช่ ตอนนี้ท่านใช่แล้ว เสี่ยวเซี่ยวเองลิงโลดยินดีกล่าวขึ้น เมื่อได้ยินข่าวดีข้าพเจ้าอดจะคิดดื่มสุราไม่ได้นะเนี่ย นี่นับเป็นข่าวดีหรือไม่ ข่าวเช่นนี้อย่างน้อยคู่ควรให้ดื่มฉลองสัก300จอกสิ หัวหน้าตึกฟ้าหอมหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าดีนำจอกใหญ่มา ดูสิว่ามันจะดื่มได้กี่จอก จอกสุราเป็นทองคำ สุราเป็นสีอัมพัน กวยเง็กเนี้ยใช้นิ้วมือเรียวงามขาวผ่อง ประคองจอกสุราส่งถึงเบื้องหน้าเสี่ยวเซี่ยวเองเพเยอริมฝีปาก
เชิญดื่ม
เสี่ยวเซี่ยวเองรับสุรามาดื่ม ดื่มต่อกันหลายจอก แต่สายตาจ้องจับที่เรือนร่างของกวยเง็กเนี้ยตลอดเวลา คล้ายยุงเกาะติดแขน หัวหน้าตึกฟ้าหอมกลับจับจ้องเสี่ยวเซี่ยวเอง ในที่สุดอดกล่าวไม่ได้ ท่านรู้หรือเปล่าว่าคนที่ท่านจ้องมองเป็นใคร ข้าพเจ้ารู้แค่ว่านางเป็นสตรีที่คู่ควรให้ข้าพเจ้ามองอะนะ ท่านคิดจะมองอย่างเดียว ข้าพเจ้ายังคิดที่จะ ไม่ว่าท่านคิดจะทำอะไร ทางที่ดีอย่าได้คิด เพราะเหตุใด เนื่องเพราะเราบอกไง ตอนนี้เมื่อท่านเป็นบริวารสังกัดตึกฟ้าหอม ไม่ว่าเราบอกอะไร ล้วนเป็นคำสั่ง ท่านฟังได้อย่างเดียว ถามไม่ได้ ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว หัวหน้าตึกฟ้าหอมยิ้มออกกล่าวขึ้น เราดูออกว่าท่านเป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่ง มันพลันเปิดลิ้นชักใต้โต๊ะ หยิบตั๋วแลกเงินออกมาปึกหนึ่งกล่าวว่า นี่เป็นเงิน50,000ตำลึง นอกจากใช้หนี้ที่ติดค้างเอาไว้ ยังหลงเหลือเพียงพอให้ท่านจับจ่ายอีกหลายวัน เสี่ยวเซี่ยวเองไม่ได้ยื่นมือรับ หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าว ตอนนี้ท่านสามารถหยิบไป เรารู้ว่าท่านหลังจากดื่มสุราต้องหาสตรีแน่นอน เสี่ยวเซี่ยวเองฝืนยิ้ม ข้าพเจ้าดูออกว่าท่านเป็นคนใจกว้าง แต่น่าเสียดาย เสียดายอะไรอีก น่าเสียดายที่ยังไม่พอ เมื่อกี้นี้ท่านบอกว่าเรียกร้องเงินจำนวนนี้นี่ เมื่อกี้นี้ข้าพเจ้าเป็นเพียงเด็กยากไร้ ไม่มีราคาค่างวดสักเหรียญเดียว มีหนำซ้ำติดค้างหนี้สินรุงรัง อย่างมากก็ได้แต่เรียกร้องเงินเท่านี้แหละ แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าสาขาของตึกฟ้าหอม มีศักดิ์ตำแหน่งผิดแผกแตกต่าง สมควรเรียกร้องมากกว่านี้สิ <laughs> อย่าว่าแต่หัวหน้าสาขาของตึกฟ้าหอมถ้าออกไปข้างนอกถ้าเงินที่พกติดตัวมีไม่พอใช้แล้ว มันจะเสื่อมเสียมาถึงคนเป็นนายนะเสียหน้านะ ฮ่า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 ดี เด็กร้ายกาจ เราจะให้ท่านจับจ่ายอย่างเต็มที่เลย มันหยิบตั๋วแลกเงินมาปึกหนึ่งมีมูลค่าอีก50,000ตำลึงเสี่ยวเซี่ยวเองรับมากระทั่งมองดูก็ไม่มองดูยัดตั๋วแลกเงินปึกนั้นไว้ในซอกรองเท้า กวยเง็กเนี้ยพลันถามขึ้น
ท่านไม่ได้ล้างเท้ามากี่วันแล้ว
3 วันน่ะ
แล้วท่านยัดตั๋วแลกเงินไว้ในรองเท้า มันจะไม่เหม็นเหรอ
ขอแค่ขึ้นเป็นเงินสดได้ <laughs> ไม่ว่าเป็นตั๋วแลกเงินที่เหม็นแค่ไหนก็มีคนแย่งกันอยู่ดีนั่นแหละกวยเง็กเนี้ยอดหัวเราะไม่ได้ความจริงนางเป็นสตรีในหมู่สตรียามยิ้มแย้มยิ่งหยาดเยิ้มยั่วยวน ขณะที่นางยิ้ม บุรุษที่สามารถสะกดกลั้นใจไม่มองดูนางเกรงว่ามีไม่กี่คนแต่ครั้งนี้เซียวเซี่ยวเองกลับไม่ได้เหลือบแลนาง หัวหน้าตึกฟ้าหอมเกิดความพอใจถามขึ้น ของขวัญของท่านจะส่งให้เราเมื่อไหร่ อีก3 วัน 3 วันพองั้นเหรอ ข้าพเจ้าไม่เคยทำเรื่องที่ไม่เคยมีความมั่นใจมาก่อนเลย ตกลงเราจะรอท่าน3 วัน เที่ยงคืนของอีก3 วันให้หลังข้าพเจ้าจะส่งของขวัญให้ท่านแน่นอน เที่ยงคืนแน่นอนงั้นเหรอ แต่ข้าพเจ้ามีเงื่อนไขเรื่องหนึ่ง บอกมาสิ ใน3 วันนี้ความเคลื่อนไหวของข้าพเจ้าต้องเป็นอิสระ ต้องเป็นอิสระเท่านั้น ท่านห้ามส่งคนติดตามเด็ดขาดเลยไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นทำไม ไม่อย่างนั้นของขวัญของท่านคงหลบลี้หนีหายท่านจะมาโทษข้าพเจ้าไม่ได้นะ หัวหน้าตึกฟ้าหอมขบคิดเล็กน้อยในที่สุดก็ผงกศีรษะ เราแค่หวังว่าท่านจะเป็นคนรักษาสัจจะและตรงต่อเวลา ถ้าท่านไม่ไว้ใจข้าพเจ้า สังหารข้าพเจ้าตอนนี้ยังไม่สายนะ แล้วเราทำไมต้องใช้คนตายคนหนึ่งเป็นหัวหน้าสาขา เสี่ยวเซี่ยวเองหัวร่อ หัวหน้าตึกฟ้าหอมกล่าวต่อตอนนี้ท่านสามารถจากไปทางที่ดีหาที่แห่งหนึ่งหลับไหลให้เต็มตาปลุกปลอบสมาธิทำงานสำคัญ เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มกล่าวขึ้นขณะที่พกเงิน10,000ตำลึงถ้าไม่จับจ่ายใช้สอยไป ข้าพเจ้าไหนเลยจะนอนหลับได้เล่า กวยเง็กเนี้ยเปิดประตูให้กล่าวเสียงอ่อนหวาน
ท่านเดินให้ดี เราจะเรียกกัวซิงให้นำทางให้ท่านนะ
ขอบคุณ หัวหน้าตึกฟ้าหอมพลันแค่นหัวร่อเฮ้อเราให้เงินท่าน10,000ตำลึงแต่งตั้งท่านเป็นหัวหน้าสาขาท่านไม่พูดขอบคุณสักคำแต่นางแค่เปิดประตูให้ท่านท่านกลับกล่าวขอบคุณนางงั้นเหรอ ข้าพเจ้าขอบคุณนางแต่ขอบคุณท่านไม่ได้หรอกเพราะอะไร เนื่องเพราะข้าพเจ้าขายตัวเองทั้งตัวให้กับท่านแล้วต้องขอบคุณไปทำไมล่ะ พลางก้าวยาวๆออกไปตบไหล่กัวซิงที่เฝ้าประตูถามว่า ตอนนี้ท่านเริ่มประจบสอพลอข้าพเจ้าได้แล้วมั้ง จบบทที่ 7 ขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดให้ช่องเราด้วยนะครับ